ตัวนี้เป็น Nios นะครับ กราฟิกแท็บเล็ตของ Parblo เดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในกันนะครับว่า ภายในจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ลักษณะตัวกล่องก็ดูสวยงามนะครับ การออกแบบกราฟิกลวดลายนะครับ ดูสวยดี มีโฟมรองการกระแทกนะครับ สีชมพูดำนะครับ ออกสีชมพูนะเหมือนสีน้ำตาลอะ ที่มีมาให้เพิ่มเติมในกล่องนะครับ เป็นปากกา เป็นสายนะครับ ภายในนะครับมี ของให้ประมาณนี้ อันดับแรกก็เป็น ตัวกระดานนะครับ ตัวกระดานเนี่ย เป็นไซส์ M นะครับ ขนาดอยู่ที่9x5 นิ้วเนาะตัวนี้ รุ่นนี้เท่าที่ดูในเว็บไซต์นะครับ ก็มีอยู่3สีนะครับ จะเป็นสีดำล้วน แล้วก็จะมีสีเขียว แล้วส่วนตัวเนี้ย เขาบอกว่าเป็น Pink Black นะครับ ผิดตัวกล่องเขียนว่า Clay Pink นะครับ ไม่ใช่ Pink Black Clay Pink ส่วนปากกาตัวนี้เดี๋ยวแกะซองเลยดีกว่า ปากกานะครับมี ปั๊มโลโก้ของ Parblo ไว้ตรงนี้ มีปุ่ม2ปุ่ม ให้กดนะครับ จะมีด้านหนึ่งนูนนะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเตี้ยลงมา ก็โอเคนะเนี่ย เพราะว่าจะได้รู้ว่ามัน กดอันไหนติอันไหนปุ่มบนอันไหน ปุ่มล่างนะครับ มีวงแหวนสีเขียวตรงนี้ เป็นสีเขียวของ Parblo ละเนี่ยสีของเขาละ นะครับปากกา น้ำหนักกดของปากกานะครับ ในสเปคเขียนว่าอยู่ที่ 8,192 ระดับนะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ยุคนี้ก็จะอยู่ที่ 8,000 กว่านะครับ ปากกาด้ามใหญ่ดีก็เป็นไซส์ที่ ยอดนิยมนะครับ จับถนัดมือนะครับ ประมาณนี้ ย้อนกลับมาตรงที่กระดานอีกนิดนึงนะครับ มี shortcut key ให้ตั้งอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ปุ่มนะครับ ให้เราเลือกตั้งใช้งานอยู่ 8 ปุ่ม แต่ว่าเท่าที่ไปดูใน เว็บไซต์นะครับ ในสเปคเห็นบอกว่าตัวปุ่มเนี้ย จะทำงานได้กับพวกในคอมพิวเตอร์นะครับ พวก PC หรือ Mac นะครับ ปุ่มตรงนี้อาจจะไม่ทำงานบนสมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะ เห็นบอกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ สายเคเบิล อันนี้ดูดีเนี่ย อันนี้ดูดีนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นสายถักอะครับ เหมือนเป็นผ้า ผมไม่รู้นะว่ามันจะทนกว่าสายที่เป็น ยางพลาสติกยังไง แต่ว่ามันดูสวยดีเนาะ แต่ผมชอบอันเนี้ยที่เขามีแบบรัดสายเพื่อเก็บเพื่อความเรียบร้อยนะครับ อย่างเงี้ยชอบเลย จะได้ไม่รกแล้วจะได้ไม่พันกันนะครับ ตรงพอร์ตด้านหนึ่งเป็น USB นะครับ ส่วนพอร์ตอีกด้านหนึ่งเป็น Type C ก็รุ่นนี้อย่างที่ในสเปคว่ามาก็คือสามารถต่อได้ทั้ง ในคอมพิวเตอร์นะครับ Mac หรือ PC แล้วก็สมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะ แต่ว่าในสมาร์ทโฟนน่ะต้องเป็น Android เวอร์ชัน6 ขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้นก็มีอะแดปเตอร์ให้ 2 ชิ้นก็จะเป็นตัวเนี้ยเป็น Type C นะ แล้วก็ตัวเนี้ย Micro USB นะครับ การเชื่อมต่อตัวเนี้ยต่อกับคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดว่าจะใช้ต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ใช้อะแดปเตอร์เนี้ยเสียบเข้าไป ถ้าอะแดปเตอร์ใครเป็น พอร์ตที่เป็น Micro USB ก็ใช้ตัวนี้นะครับ พ่วงอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ ถ้าเกิดว่าสมาร์ทโฟนของใครเป็นUSB Type C ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปต่อกับสมาร์ทโฟนของเรา ส่วนตรงนี้เป็นวงแหวนไว้สำหรับเปลี่ยนหัวปากกานะครับ หัวปากกาก็มีแถมให้นะครับ กี่หัวเนี่ย 1 2 3 6 7 8 8 หัวนะครับ ตรงนี้ 8 หัว เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูเป็นตัวอย่างนะกัน เอาหัวใหม่มานะครับ แล้วก็อันนี้หัวเดิมของมัน ใช้ตัวเนี้ย หนีบเข้าไปนะครับ จึ๊กดึงออกมา แล้วก็ใช้อันใหม่เปลี่ยนเข้าไปนะครับ ในกรณีที่เราใช้ไปนานๆแล้วหัวมันสึกนะครับ เขาก็มี สำรองไว้ให้เรา 8 หัว ใช้กันให้มันไปเลย นะ ส่วนเครื่องมือนะครับเนี่ย สำหรับคนที่อยากอ่านนะครับ เนาะ มีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ทุกภาษานะครับ ยกเว้นภาษาไทย ดูรูปเอาก็ได้นะครับ วิธีการต่อ ส่วนการเชื่อมต่อตัวเนี้ยไปยังสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ตัวสมาร์ทโฟนเองอาจจะต้องไปเปิด OTG นะครับ เนี่ยเขาจะบอกไว้ว่า ถ้าเสียบ Connect Type C เข้าไป กับเครื่องของเราเนี่ย ต่อเครื่องของเรากับต่อสมาร์ทโฟนของเรานะครับ กับไอกระดานตัวเนี้ย ให้ไปเปิด OTG adapter ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่เปิดมันจะไม่ทำงานนะครับ ประมาณนั้นแต่ถ้าต่อกับคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่จะให้เต็มประสิทธิภาพต้องไปดาวน์โหลด driver จากหน้าเว็บของทาง Parblo เองนะครับ เพื่อจะสามารถเซต ตั้งค่าปุ่มการใช้งานนี้ได้อีกนะ เดี๋ยว ลองมาใช้งานเลยดีกว่านะครับ ผมอาจจะลอง เอาต่อกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะครับ เป็น Android เท่านั้นนะ iOS หมดสิทธิ์นะครับ แต่ว่า iOS เขาก็มี iPad นะเนาะ เขามีปากกาของเขานะครับ ส่วนที่ใครยังไม่ได้ใช้ iPad หรือ Apple นะครับ ก็ เป็นสมาร์ทโฟนที่เป็น Android ก็ใช้ตัวนี้ได้ หลังจากที่ลองใช้กับสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะลองต่อกับคอมพิวเตอร์ดูนะครับ ว่าการใช้งานจะมีประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเค
You are left behind, and I've lost everything. Forever living in the dark. I feel so alive, still remembering what I want, but it ends with you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down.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  Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing Else to say. Thought I was searching for something. Door has closed now.
ครับหลังจากได้ลองต่อใช้งานเจ้า Parblo รุ่นนี้นะครับ ที่ต่อกับสมาร์ทโฟนที่เป็น Android แล้วก็ ต่อกับเครื่อง Mac ของผมนะครับ โดยที่ต่อกับเครื่อง Mac หรือเครื่อง PC ต้องไปดาวน์โหลด driver ก่อนนะครับ เราจะได้ตั้ง shortcut ตรงเนี้ยเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ ถ้าไม่ได้ดาวน์โหลด driver มานะครับ ตรงเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะตั้งใช้งานมันได้นะ ส่วนการลง driver ของเครื่อง Mac นะครับ ก็ จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีไฟล์ที่เป็น PDF นะครับ ให้เราดูประกอบการใช้งานนะครับ เพราะว่าเครื่อง Mac เองเนี่ยจะมีระบบรักษาความปลอดภัยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ต้องไปปลดล็อกมันนะครับ เพื่อ มันจะได้ทำงานร่วมกับ เจ้ากระดานนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนการใช้งาน แล้วเนี่ย ไอตัวที่ วาดกับ Android นะครับ ผมวาดตัว น้องแกะนะครับ ช่วงนี้กำลังติดเกมอยู่เลยครับ <laughs> ก็วาดน้องแกะไปนะครับ ลักษณะเส้นน้ำหนักก็ออกมาได้โอเคเหมือนกันนะครับ เอาไว้วาดเล่นสนุกๆนะครับ ผลของการใช้งานกับเครื่อง Mac นะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของ Product นะครับ พวกวัสดุหรือว่า พื้นผิวของมันนะครับ ผมว่ามันดีเลยนะ ตรงเนี้ยพื้นผิวดีนะครับ แล้วก็ พวกปุ่ม shortcut อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ากดแล้วมันมีความแน่นดีนะครับ ทั้งในส่วนของปากกาด้วยน้ำหนักก็มีน้ำหนักที่ดีเหมาะมือในการวาดนะครับสำหรับคนที่อยากจะนำไปใช้ในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น work from home ใช้ในการวิดีโอคอลในการ present งาน หรือว่าการคอมเมนต์งานในการ short note ต่างๆ ตัวนี้ก็สะดวกสบายกว่าการใช้เมาส์นะครับ ส่วนถ้าเกิดสนใจนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ลองเข้าไปดูตัวสินค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ไซส์นี้เป็นไซส์ M นะครับ เห็นบอกว่าจะมีไซส์เล็กอีกก็คืออาจจะเป็นไซส์ S นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ รอบนี้ ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down.